เมื่อลูกๆกินได้นะคะ แม่ๆอย่างเราก็สบายอกสบายใจค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะชูด้ากับฟาบเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยค่ะ ทุกครั้งนะคะที่ไปโรงเรียนกลับมาก็จะป่วยง่ายๆค่ะ แต่ตั้งแต่ทานฮับรุเซาดาของ Shuhada นะคะ อัลฮัมดุลิลละค่ะ สุขภาพของลูกเรานะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ และลูกก็ทานมาต่อเนื่องเลยค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ในช่วงที่อากาศแปรปรวนอย่างนี้ด้วยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ ตั้งแต่ลูกทานฮับรุเซาดาเป็นประจำเนี่ย หนึ่งเลยนะคะ เขาเจริญอาหารมากขึ้น และในงานวิจัยนะคะ ก็ยังบอกอีกว่าฮับรุเซาดาค่ะ ช่วยขับพยาธิในเด็กได้ด้วยค่ะ ลูกใครนะคะ ที่ชอบร้องตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มีอาการคันก้นเนี่ย คุณแม่ก็ต้องคิดหน่อยแล้วล่ะ ว่าลูกอาจจะเป็นพยาธิอยู่หรือเปล่า หรือใครนะคะ ที่ลูกผอมแห้งแรงน้อย ป่วยบ่อยๆนะคะ อยากให้ฮับบะตุสเซาดะห์เนี่ย เป็นสมุนไพร เป็นเครื่องเทศดีๆค่ะ ให้กับลูกของเรานะคะ แล้วก็ลูกของนุมาก็จะทานอยู่ทั้งหมดสองแบบด้วยกันค่ะ จะเป็นฮับรุเซาดะห์พรีเมียมนะคะ สำหรับ Shuhada แล้วนะคะ ก็จะทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ เคี้ยวและน้องก็จะกลืนได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับลูกใครนะคะที่ยังทานเป็นรูปแบบ softgel ไม่ได้ ก็แนะนำเป็นเจ้า dipping ตัวนี้ละค่ะ สามารถหยดไปในอาหารให้เด็กทานได้ ดูลูกนุมานะคะ ว่าจะทาน dipping ได้ง่ายขนาดไหน น้องฟ้า แม่ขอลองหยด dipping ที่คอให้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค บิสมิลลาห์ เนี่ยแหละค่ะ วันหนึ่งสามกดนะคะ ก็รวมแล้วก็ประมาณสามหยดต่อวัน เพื่อภูมิคุ้มกันที่ดี และที่สำคัญลูกใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ลองใช้ฮับรุเซาดาค่ะ ผสมลงไปในอาหารหรือนมได้เลย ส่วนเจ้ากระปุกนี้ราคาเบาๆเลยค่ะ เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ที่ทานได้ทั้งครอบครัว ลูกเล็กเด็กโตหรือวุฒิเข้าสู่วัยรุ่นค่ะ หนึ่งกระปุก สามร้อย เม็ด หนึ่งพันสองร้อย บาท ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และคุณก็จะมีความสุขเหมือนนุมาในตอนนี้ค่ะ ที่ลูกไม่ต้องเสียเงิน หรือเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ เพราะสุขภาพของคุณคืออมานะห์ของ Shuhada ค่ะ